ุมเรียบซัวชาบูในสเรนชาบูในสัตว์ VIP และเมนปิเรียบได้ประปวนเนาะมองไงธรรมดาแบบมันเป็นโเมนมโมเนาจะมาช่วงสุกเสาอาทิตย์จะนเนาะบูเรียนนี้จะย่างเจอน้ำจิมคือจะย่บอบน้ำจินนั้งหรบน เมียนชูเตกงเมียนซับยานซับกรุบเลยโอเซเรนกนละลาต้องมาร้านชาบูที่นี่เลยทุกคนที่โรบินสนะันน้ำมันอร่อยมากสุชอบน้ำจิ้มที่นี่มากอันนี้คนก็จะน้อยหน่อยเนาะเพราะว่าวันธรรมดาแล้วสุก็มาแบบช่วงแบบบ่ายไหมหว่านากินครั้งนี้เป็นบุฟเฟ่เดอ้อเรียนซีอนาก็จับด,ดะยูวตัวเลยทั้งร้านมีแค่เราสองคนแบบว่า V I P จองส่วนตัวเ <laughs> สาร์อาทิตย์คนจะเยอะมากหรือว่าช่วงเย็นๆคนจะมาเนาะซีซาบูใส่ชูขยองให้ ត្រកងអីច្រណះតែគាត់មនុស្ស Shop 4ម្លក់ឌូយយោតាមម្លក់ប្រសាទឆាប់ប្រសាទឆាប់ម្លក់អីចេះគេយោតាមម្លក់តែប្រសាទតែជ្រូអីមសូស៊ីទៅនៅណាមសីឆាប៊ូនឹងយើងមិនគុំទេគួយក៏ចាប់យោតាមម្លក់ណាអបសេងគឺមសូបានចាប់លឿនមានអុយច្រើនយ៉ាងផងនោះតែយឺងស៊ីតាមម្លក់យោអូវីមេរីអារាគឺមសីឆាប៊ូរៀននេះខ្លះនឹងរ៉ូប៊ិនសាន់មែនម៉ូណាអាប់បជីមគីជីញាញ់បតែយើងយើងឆោមណាខ្ញុំជីមជីញាញ់ជើង